คุณกำลังมองหาอาหารว่างที่มีคุณค่าทางโภชนาการและอร่อยอยู่หรือไม่ ขอแนะนำ Hemp Probar โปรตีนบาร์ที่อุดมด้วยสารโพลีฟีนอลจากเศษเหลือกัญชง ผลิตจากสารสกัดโพลีฟีนอลจากเศษเหลือกัญชงอันทรงคุณค่า Hemp Probar คือการผสมผสานระหว่างความอร่อยและคุณค่าทางโภชนาการ สารโพลีฟีนอลจะช่วยในการลดการอักเสบและสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน Hemp Probar เหมาะสำหรับผู้หญิงวัยทำงานที่ชอบออกกำลังกาย อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี และนักกีฬาที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ เรามีจุดแข็งคือ การใช้กระบวนการสกัดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รสชาติอร่อยหลากหลาย และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ราคาจับต้องได้และมีแคลอรี่ที่ต่ำ ผ่านกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยกรีนเทคโนโลยี เราได้ใช้วัตถุดิบที่ถูกมองข้ามมาเป็นส่วนสำคัญของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ตลาดสุขภาพมีโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่อง เราใช้วิธีการยิง ad ใน Facebook และแจกตัว tester ตามสนามกีฬา พร้อมใช้อินฟลูเอนเซอร์ในการนำเสนอสินค้า ลองสัมผัสความอร่อยและประโยชน์จากธรรมชาติวันนี้กับ Hemp Probar.